วิถีชีวิตแบบพึ่งพาตัวเองได้ค่ะ เราต้องมีวิถีชีวิตแบบพึ่งพาตัวเองได้ ทุกวันนี้มันมีแต่พึ่งระบบ มีแต่พึ่งระบบเราถูกสอนให้อยู่กับระบบพึ่งระบบ ทำงานก็ต้องอยู่ในระบบระบบโรงงาน ระบบลูกจ้างเขาเขาไล่เราออกวันไหนก็ไม่รู้ พอไล่เราออกปุ๊บเราก็ แบบเคว้งคว้างไม่มีที่มาไม่มีที่ไป มันสอนผิด นะมันต้องสอนให้พึ่งตัวเอง แต่ทุกวันนี้คนสอนให้พึ่งระบบ ถูกป้อนเข้าระบบหมด ทำงานก็ทำงานในระบบ เป็นระบบโรงงานเขาอะไรเขากินค่าแรงรายวันแต่เราไม่ได้ถูกสอนให้แบบ แต่เราไม่ได้ให้ถูกสอนให้แบบพึ่งพาตัวเอง ทั้งสองอย่างอ่ะมันต้องไปด้วยกันนะคะพึ่งระบบก็ต้องพึ่งใช่ไหมแต่อย่างเราเริ่มต้นอย่างเงี้ยสมมติเราเป็นวัยหนุ่มสาวทำงานเนี่ยเรายังพึ่งตัวเองไม่ได้หรอกเราต้องพึ่งระบบก่อนแต่เราพึ่งระบบเพื่อที่สุดท้ายแล้วเราจะได้มาพึ่งตัวเอง พึ่งระบบแล้วพึ่งตัวเองคืออะไรพึ่งระบบคือ เก็บเงินจากการที่เราทำงานในระบบ แล้วก็แบ่งเงินน่ะที่เราได้อ่ะ ไม่รู้แหละคุณจะซื้อที่ปลูกบ้านหลังเล็กๆทำสวนทำไร่ทำอะไรไว้คุณต้องทำไว้เพื่อที่วันหนึ่งอ่ะและเรี่ยวแรงคุณหมด เรี่ยวแรงคุณหมดคุณแก่ตัวลงไปหรือคุณถูก ให้ออกจากงานโดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าคุณจะมี ที่มีทางมีบ้านมีสวนมีไม่รู้อะไรที่คุณจะสามารถพึ่งตัวเองได้ ตอนที่ระบบมันไม่มีอ่ะ เข้าใจไหม
แต่เธอมีติดตรงแม่
เข้าใจไหม เออ
เพราะว่า
ใช่แต่ว่าทุกวันนี้คนถูกสอนให้อยู่กับระบบอย่างเดียว เอาชีวิตไปฝากไว้กับระบบเราก็เหมือนแบบลูกไก่ในกำมือเขาอะ จะบีบก็ตายจะคายก็รอดเขาให้ค่าแรงกี่บาทก็ต้องเอา เออ เราถูกสอนให้เป็นแรงงานในระบบอะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม ซึ่งมันไม่ถูกวิธีคิดที่ถูกที่มันมีชีวิตที่ยั่งยืนก็คือเราต้อง พึ่งระบบเพื่อที่สุดท้ายแล้วเราจะพึ่งตัวเองได้ เราจะต้องพึ่งตัวเองได้อย่างน้อยเราต้องมีที่สักแปลงหนึ่งมีบ้านหลังเล็กๆสักหลังหนึ่ง มีไร่มีสวนให้เราสามารถแบบวันหนึ่งถ้าเราถูกไล่ออกจากงานหรือเราแก่ตัวลงไปแล้วไม่มีใครเขาจ้างเราเราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง นะมีปลาให้กินมีข้าวให้กิน มีผักให้กินอย่างเงี้ยเราถึงจะอยู่ได้อันนี้เรียกว่าแบบพึ่งตัวเอง ยุคนี้สอนกันแปลกๆอะไรก็ไม่รู้ นี่ให้ดู นี่ งามมากต้นมะลิ อันนี้ต้นมะลินี่ก็ซื้อจากงานค่ะ ต้นมะลินี่ก็ซื้อมา แล้วแบบบานแบบหอมมากมะลิแบบธรรมชาตินะคะเนี่ยไม่ได้ฉีดอะไร ดมได้แบบเต็มจมูกไม่เหมือนมะลิตามสี่แยกไฟแดงนะ บานแบบเนี่ยดูดิบานแบบ นี่ ดิฉันเอามาปลูกดิฉันชอบมะลิมันหอมมากอ่ะ เนี่ยหอม เป็นมะลิหอม เป็นมะลิหอม เอามา5 กอซื้อมา5 กอค่ะ ซื้อมา5 กอ ใช่มะลิซ้อนค่ะ เนี่ย
ใครก็ช่างมาทำ
ใช่
ปักหมุดนี้
ใช่บ้านปลายชีวิตอะเราต้องพึ่งตัวเองค่ะพี่ เราต้องตระหนักไว้เสมอว่า เหมือนกับที่พี่เนี่ยพูดอะแกพูดถูกนะพี่แดนนี่อะ พี่แดนนี่ ที่แก เคยเป็นนักแสดงอะแกเป็นเจ๊ตุ่มอะแกเจ๊ระเบิดเถิดเทิงอะ แล้วตอนหลังแกก็ มาใช้วิถีชีวิตแบบ เป็นคนต่างจังหวัดปลูกบ้านอยู่กลางทุ่งนา มันต้องเพียงงั้นแหละเพราะว่า วันหนึ่งอะไม่ว่าเราทำอะไรอยู่ก็ตามเราจะถูกให้ออก วันหนึ่งเราจะต้องแดนนี่ศรีพินโยนั่นแหละ ไม่ว่าตอนนี้เราจะกำลังทำอะไรอยู่ก็ตามนะวันหนึ่งอ่ะเราจะต้องเลิกจากสิ่งที่เราทำเราเป็นลูกจ้างเขาวันหนึ่งเขาก็ต้องเอาเราออกเราอายุมากไม่มีใครเขาจ้างเราหรอก นะหรือไม่เราก็ต้องออกเอง นะพออายุมากขึ้นน่ะ แก่ตัวลงไปอ่ะไม่ว่าเราอะไรที่เราเคยคิดว่าตอนนี้เราแบบ มันคืออาชีพเราหน้าที่เราเราคิดว่าโอ้มั่นคงสักวันหนึ่งเราจะต้องออกเป็นครูก็ต้องเกษียณค่ะ เป็นครูวันหนึ่งก็ต้องเกษียณเป็นข้าราชการวันหนึ่งก็ต้องเกษียณทุกอย่างมันเป็นของแบบ ชั่วคราวอะนะถ้าเราแบบแต่เราแบบตั้งหลักถูก คิดถูกเราก็จะได้แบบแพลนตัวเองไว้ทุกอย่างมันต้อง plan ไว้นะคะ ใช้ชีวิตอะ ใช้ชีวิตมันจะต้อง plan ให้มันดีๆว่า เราต้องรู้ตัวเราใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทคือรู้ตัวเองว่าเราจะอยู่ตรงจุดนี้ได้อีกสักกี่ปีถ้าสมมุติเราคิดว่าเราสามารถอยู่ตรงจุดเนี้ยงานที่เราทำอย่างมากสัก10 ปีหรือยาวนานสุด20 ปีภายใน 10-20 ปีเนี้ยเราต้องขวนขวายทำอะไรบ้าง เราต้องขวนขวายทำอะไรบ้าง เราต้องเก็บเงินเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะดูแลตัวเองได้เราจะต้องมีอะไรที่เป็นความมั่นคงให้กับตัวเองบ้าง เราควรมีบ้านที่ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินไหมมีที่มีทางหรือมีเงินเก็บมีทองออมหรือว่าอะไรอ่ะมันต้องมี เพราะว่าถ้าเราเกษียณไปพร้อมกับ การไม่มีอะไรเลยเราจะลำบากแล้ว เงิน1,000ก็หาไม่ได้นะหายากนะ เงิน1,000ก็หาไม่ได้นะถ้าพูดถึงในตอนที่เราไม่มีเรี่ยวแรงที่เราจะเอาแรงเราไปแลกเงินแล้วเนี่ยเงิน1,000ก็ถือว่าหายากมาก ตอนนี้เงิน1,000หาไม่ยากหรอกเพราะว่าเรายังมีแรงที่เราจะใช้แรงเราแลกเงินแต่วันหนึ่งอ่ะแม้แต่เงิน1,000มันจะหายากมาก เพราะเราไม่มีแรงเราไม่มีอะไรที่เราจะเอาไปแลกเงินแล้ว มันจะยากมากเราจะเป็นคนแก่ที่ไม่ได้พูด ดูถูกใครนะเราจะเป็นคนแก่ที่เป็นคนอนาถา ไม่มีใครเลี้ยงดูเราลูกหลานก็อย่าไปหวังพึ่งมันมันไม่ดูแลเราหรอกถ้าเราไม่มีอะไรให้มันนะ เราจะกลายเป็นคนแก่อนาถา เราจะไม่มีที่พึ่ง จริง จริงฉะนั้นเราต้องแบบแพลนไว้เลยตั้งแต่ตอนนี้เลย แพลนไว้ ถ้าตายซะก่อนก็ดีไปจบไปเราก็ไม่ต้องลำบากแต่ถ้ามันไม่ตายอะสิมันจะยุ่ง แต่ถ้ามันไม่ตายอะมันจะยุ่งถ้าตายซะก็ดีตายซะก่อนแก่มันก็ดีมันก็ไม่ต้องอะไรมากแต่ถ้ามันไม่ตายอะสิ แต่ถ้ามันไม่ตายอะสิ <laughs> มันจะลำบากนะ นั่นแหละมันจะยุ่ง นะคะไม่ได้จะสอนใครนะแต่ว่าแชร์ลิงความคิดเฉยๆว่าเราอะคิดแบบนี้ดิฉันมองแบบนี้นะ สำหรับตัวดิฉันเองอะดิฉัน แรงหมดเงินหมดมันไม่ได้สำหรับดิฉันเนี่ยดิฉันคิดแบบนี้ ที่ดิฉันโพสต์ไงดิฉันเกษียณตัวเองตั้งแต่อายุ34แล้ว ทุกวันนี้ดิฉันอยู่แบบคนเกษียณอายุแล้วไม่มีงานประจำทำไม่มีตำแหน่งอะไรให้รับผิดชอบ ไม่มีงานทุกอย่างเป็นฟรีแลนซ์ทำได้เลิกได้หมด เนี่ยเดี๋ยวทุเรียนก็เดือนหน้าก็หมดแล้วไม่ได้เป็นแม่ค้าทุเรียนแล้วก็ไปเป็นอย่างอื่นอีก แต่กว่าจะไปเป็นอย่างอื่นดิฉันก็มีเงินก้อนแล้ว ดิฉันก็เอาเงินที่ดิฉันขายทุเรียนได้ไปลงทุนอย่างอื่นต่ออีก แล้วก็ ค่อยๆทำไปทำแบบไม่โลภ ทำแบบไม่โลภค่ะลงทุนทีละนิด แบ่งเงินเก็บมาลงทุนไม่ลงทุนอะไรใหญ่ไม่เคยทำอะไรใหญ่เลย ทำไปก็เรียนรู้ไปอันนี้ไปรอดก็ทำต่ออันนี้ไปไม่รอดก็หยุดพอพักเป็นไม่เป็นไร มีทุกอย่างอ่ะไม่ใช่ว่าสำเร็จหมดนะทุกคนอ่ะ มันก็จะมีบางอย่างที่มันไปได้กับเราแต่บางอย่างมันก็ไปไม่ได้มันไม่ใช่ตัวเรา มันก็ไปไม่ได้เราก็ต้องเรียนรู้เอาฉะนั้นทำอะไรก็ทำทีละเล็กแล้วเราก็จะเจ็บไม่เยอะ เหมือนลง